การคลุมฮิญาบแบบปิดหน้าถือเป็นวาญิบไหมคะ
มีขิลาฟระหว่างอุลามะนะครับว่าเรื่องปิดหน้านี่สำหรับมุสลิมวาญิบหรือเปล่า ทัศนะอุลามะบางท่านบอกว่าวาญิบอุลามะท่านบอกว่าไม่ใช่วาญิบ ผมแนะนำให้มุสลิมที่อยากจะตัดสินใจในให้ศึกษาเรื่องนี้ทำไมอ่ะเพราะตัวเองต้องรับผิดชอบเรื่องนี้สวมฮิญาบแบบปิดหน้าแล้วเนี่ยมันมีภาระต่อไปที่จะต้องยืนหยัด
ครับผม ครับ
ถ้าเรารับ คำฟัตวาอย่างเดียวแล้วก็ไปปฏิบัติแล้วก็ไม่ซึ้งกับฟัตวานะ เจออุปสรรคทีนึงฟิตนะบททดสอบอันนึงอ่ะเขวเลยอันนั้นไม่ควรถามทัศนะส่วนตัวผมเนี่ยผมเห็นว่าการคุมหน้าเนี่ยเป็นวาญิบนะครับแต่ผมไม่บังคับเลยนะครับผมไม่บังคับนะครับผมก็ในทัศนะของผมผมแต่งงานภรรยาของผมเนี่ยไม่คุมหน้าแล้วผมบอกเขาว่าถ้าเขาไม่คุมหน้าเนี่ยผมก็ไม่บังคับทั้งทัศนะของผมเนี่ยว่าวาญิบนะครับแต่เขาก็คุมหน้า
ครับ ครับ
คุมหน้าด้วยความรู้สึกว่าสมควรที่จะคุมหน้านะครับแต่เมื่อตัดสินใจแล้วว่ามันเป็นวาญิบนี่นะต้องรับผิดชอบแล้ว
ครับ
นะครับแต่แบบ ใส่และถอดใส่และถอดนะนั้นไม่ควร
ครับผม
จะไปเที่ยวไปงานนั่นนะก็เปิดแต่พอไปอุมเราะห์ไปฮัจญ์อย่างเดียวก็ปิดอันนั้นไม่ควร
ครับผม
นะครับ